ภาษียาสูบเพราะถ้าเกิดหักเอาเงินจากไหมคะที่นายกเอาเงินเนาะเพราะฉะนั้นออกควรจะกี่กิโลแล้วเราจะขายยานึงนะพี่สุขีพี่ประเสริฐเวลาเขียนจดหมาย ทนไม่ได้อะ ทนไม่ได้ทีไรก็ นะที่พูดเมื่อสี่ปีที่แล้ว ทนไม่ไหวแล้ว พี่น้องชายโควต้าก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไม่แน่ไม่นอน อะไรขอบคุณท่านสมศักดิ์เงินชดเชยที่ท่านตามมาให้ด้วยฝีมือของท่านเนี่ยต่อลมหายใจ ของชาวยาอย่าพูดอย่างนี้อีกนะ ลมหายใจเดียวกันพี่น้องจะและเรื่องต่อไปของนี้เอานี่เลยไม่รู้ใครเป็นคนละมีโอกาสดีๆก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันอย่างนี้แหละค่ะแรกร้อยห้าสิบบาทปีต่อมาก็ยืนยันว่าเป็นสมาชิกต่อไปก็คนละร้อยละร้อยอันนี้ก็ทราบมาว่าเป็นระเบียบของสมาคม
ของพี่น้องชาวอำเภอศรีสำโรงโดยที่ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับการก่อตั้งนั้น นะครับสมาคมผมก็ได้มีส่วนร่วมถึง สิบเอ็ด ปี ทุกครั้งที่มีการประชุมสามัญ ผมจะได้มีโอกาสมาร่วมประชุมก็มารับฟังปัญหา นั่นคือ ผมได้มีโอกาสเป็นผู้แทนแต่ก็ได้เป็นผู้แทนนอกสภาได้มีโอกาสได้รับความไว้วาง
เป็นกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เขาก็จะออก ระเบียบกฎเกณฑ์เวลาถ้าเราพลั้งเผลอไม่เห็น ปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไป เขาประกาศใช้ดูว่าเขาประกาศเมื่อไหร่ เมื่อเขาประกาศแล้วส่วนใหญ่ เวลาที่ผ่านแต่ถ้าวันไหนพลั้งเผลอแล้วไม่รู้ พี่น้องก็ไม่รู้ อันนั้นยาด้วย มาโดยตลอด หาที่บุรี
การตั้งคณะทำงานเนี่ยดีนะครับ การที่จะช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็คือเกษตรกรชาวไร่เนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นน้ำ ใบยาป้อนให้กับกลางน้ำคือโรงงานยาสูบนะครับ
เนี่ยเรารับซื้อประมาณ สองถึงสาม ล้านกิโลกรัมนะครับในปีนี้นะครับเพื่อให้พี่ๆน้องๆชาวไร่ยาสูบนะครับจะได้กลับมานะครับและในปีต่อๆไปเนี่ยก็จะกลับมาซื้อเหมือนเดิมนะครับ
ชาวไร่ยาสูบเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับร่วมตั้งกองทุนช่วยเหลือชาวไร่ยาสูบเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ชูมือหน่อยครับชูมือขวาชูมือ ชูมือครับเหมือนยกมือใครชูมือเดี๋ยวรับรางวัลครับ ผมมองเห็นนะเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมครับผม ครับ
ที่สองนะครับการศึกษานะครับก็เหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่าจะพูดสั้นๆนะสองเรื่องครับปีนี้เรากลับมาซื้อไปท้ายแล้วเนี่ยเห็นพี่พี่ที่ชาวไร่ทำให้ตัวป้ายนี้ขึ้นมานะก็รู้สึกว่าท่านสสนะครับและก็ทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับฝากเรื่อง อะไรนะก็แปลว่าครึ่งเกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ เขาจะผลิตไม่ได้พอเขาผลิตไม่ได้สิ่งที่จะตามมาคือเขาก็จะมารับซื้อใบยาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกฎหมายตัวนี้ก็สำคัญนะครับ